สวัสดีจ้า เพิ่งลงจากรถเมล์นะคะทุกท่านค่ะ ก็พาเดินเที่ยวหน่อยหนึ่งนะคะ ต้นอะไร กินได้ไหม <laughs> กินไม่ได้หรอกจ้ะ พูดไปงั้นแหละ รู้ว่ากินไม่ได้ ปลูกให้สวยเฉยๆนะคะ ไม่ได้ปลูกให้กินจ้ะ นี่ต้นไม้กำลังจะสวยนะ สีเขียว สีเหลือง สีแดง สีส้มนะ ลมแรงหน่อยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่ฟิตเนส ฟิตเนส ลูกชายก็มาฟิตเนสตรงนี้แหละ เดินเที่ยวนะคะทุกท่านจ๋า ไม่ใช่เดินเที่ยวหรอกค่ะ เดินกลับบ้าน <laughs> เดินกลับบ้านนะจ๊ะ เดินอีกทางหนึ่งนะคะ ก็เลยถือโอกาสเดินอีกทางหนึ่ง แล้วก็พามาชมวิวทิวทัศน์นะคะ วิวทิวทัศน์ข้างทางเนาะ ข้างทางแล้วก็มีดอกไม้ ดอกอะไรเนี่ย สวยแท้ ดอกอะไรเอ่ย ดอกอะไรเอ่ย เจ้าบ้านอยู่ไหม ขอถ่ายด้วยนะจ๊ะ เจ้าบ้านจ๋า ว้าว คืองามแท้ คือผู้จบผู้งามแท้ ป๊าด งามเนาะพี่น้องเนาะ งามขนาดเลย ป๊าด เจ้าของบ้านอยู่ไหม <laughs> ขอถ่ายหน่อยเด้อ ป๊าด มางามแท้ มางามแท้ สวยมาก สวยที่เราอยากมาจากไหนนะ งามแต๊งามว่า ดอกอะไรนี่ มันเป็นลูกหรือมันเป็นดอกเนี่ย มันสวยอย่างเงี้ย สวยมากเลยอ่ะ สวยเนาะ สวยเนาะ เจ้าของบ้านไม่อยู่ อยู่ เจ้าของบ้าน รถจอดอยู่ เออ รถจอดอยู่จ้ะ แสดงว่าเจ้าของบ้านอยู่จ้ะ เออ โอ้ การมากินผลไม้ มากินแอปเปิ้ลเหรอ การมากินแอปเปิ้ลนะ เอามือเราเด้อ แวบแวบ แวบแวบ กามากินแอปเปิ้ล อันนี้ก็ใบไม้กำลังจะร่วงเด้อพี่น้อง เอาจักรยานมา นี่ใบไม้มันร่วงแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เริ่มแล้ว ข้างทาง ข้างทาง อันนี้เป็นบ้านเก่านะ เป็นบ้านที่เขาทุบเนาะ ทุบแล้วก็ปล่อยให้มันโล่ง มันก็จะเดินไปเรื่อยๆ นะพี่น้องจ๋า เดินดูลมเอาชมวิวไปด้วยนะ ทุกท่านจ๋า ดูนกดูกากิน ดูบ้านเมืองของเขานะ บ้านเมืองของเขา เหมือนบ้านเราหรือเปล่าเนาะ เดินไปนี่ หัวสั่นหัวคลอนไหมเนาะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมหัวสั่นหัวคลอนไหม ข้างหลังป่าไปนี้นะพี่น้องก็เป็นบ้านพักคนชราเด้อ ข้างหลังป่าไปเนี่ย ไม่ใช่ป่าหรอก ก็ต้น เขาปลูกต้นไม้ริมเป็นรั้วไง บ่แม่นป่าเด้ บ่แม่นป่า ที่นี่ไม่ใช่ป่าเด้อ เอ๊ะ วันนี้ทำไมรถเยอะจัง เดินงอกแงก เสียงนกเสียงการ้องไปมานะคะพี่น้องจ๋า